ขอน้อมกราบนมัสการพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ที่เคารพบูชาอย่างสูงสุดค่ะ ลูกเอื้อมพร ออยบริมเซอร์ ได้ปฏิบัติธรรมตามคำพ่อครูสอนมาเป็นเวลากว่าเจ็ดปีแล้วค่ะ สาเหตุที่ลูกเริ่มปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพ่อ ก็เพราะว่าลูกเกิดความเคารพศรัทธา เกิดความเชื่อถือ เชื่อฟัง และเชื่อมั่นว่าคำสอนของพ่อครูเป็นคำสอนที่ถูกต้องถูกตรงตามหลักพระพุทธศาสนา การเริ่มต้นปฏิบัติธรรมของลูกแรกๆก็คงคล้ายกับชาวอโศกทั่วๆไป ที่เริ่มกินมังสวิรัติ เริ่มต้นถือศีลห้า การถือศีลห้าก็คือศีลห้าที่อยู่ในกฎเกณฑ์กรอบข่ายคำสอนของพ่อครูค่ะ การปฏิบัติธรรมที่อยู่ต่างแดนก็ไม่ง่ายนัก เพราะฉะนั้นการฟังธรรมทุกวันเป็นสิ่งจำเป็นที่ลูกจะต้องทำ ลูกฟังธรรม ฟังเสร็จแล้วลูกก็พยายามปรับเอาข้อธรรมที่ถูกต้องถูกตรงกับตัวเอง เอามาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ เมื่อเกิดผัสสะ ลูกก็พยายามอ่านใจในใจ ทำใจในใจของตัวเอง ถามตัวเองว่ากิเลสเกิดที่ตรงไหน แล้วก็พยายามเข้าไปที่จะตัดกิเลสที่ตรงจุดนั้น ค่อยๆลด ค่อยๆละ ค่อยๆคคลาย ค่อยๆเลิกออกมา นั่นคือการปฏิบัติธรรมที่ลูกทำ เจ็ดปีที่ผ่านมาลูกได้อะไร ลูกได้คือความไม่ได้ค่ะ คือว่าได้ลดได้ละ เป็นความสุขที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม เป็นความว่าง ความเบาสบาย ซึ่งสัมผัสได้ในจิตของตัวเอง เห็นตัวเองว่าความโลภลดลง ความโกรธก็ลดลง ความเบา ความสบายมีมากขึ้นเหลือเกิน เป็นความสุขที่ยากที่จะบรรยายได้ ในวาระโอกาสที่พ่อครูจะมีอายุครบ แปดสิบเจ็ด ย่างเข้า แปดสิบแปด ปีในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ลูกขอน้อมกราบอาราธนา ให้พ่อครูมีสุขภาพแข็งแรง มีอายุยืนยาว อยู่ดูลูกๆปฏิบัติธรรมและบรรลุธรรมตลอดต่อไปค่ะ ส่วนในตัวของลูก ลูกก็จะพยายามค่ะ พยายามปฏิบัติธรรมให้ดีขึ้น พยายามปฏิบัติธรรมให้สูงขึ้น เพื่อที่ว่าชาติหน้าภพหน้าจะได้เกิดมาเป็นลูกของพ่ออีก ฟังแล้วนึกถึงที่พ่อพูดเสมอว่าพวกเราจะช่วยพ่อครูได้ ก็เพราะว่าพวกเราช่วยกันปฏิบัติธรรมค่ะ ลูกขอกราบสาธุค่ะ
ก้าวไปบนเส้นทาง ทางที่พ่อก้าวเดิน มั่นในใจเหลือเกิน เมื่อเดินก้าวตามพ่อไป จะใกล้ไกลไม่หวั่น จะฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย จะก้าวตามพ่อไป ให้ถึงที่หมายปลายทาง
กราบนมัสการ พ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูงสุดค่ะ ก็ รู้แต่ว่า คือมีความเพียร ที่จะทำให้ตัวเองสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็คือพยายามเพียรที่จะ ศึกษา ปริยัติให้เข้าใจ ให้มากที่สุด ถึงแม้ว่าจะแบบ อะไรอ่ะคือคือคือไม่ค่อยได้แสดงออกสิ่งใดแต่ว่า ตัวเองก็ก็เพียร เพียรที่จะศึกษาเพียรที่จะให้รู้เพียรที่จะสูง จนถึงถึงความไม่มีตัวตนไม่ได้ชาตินี้ก็ไปต่อชาติหน้าค่ะ ก็ จิตคิดอยากเป็นผู้ชาย มีความมีความตั้งจิตปรารถนา ภพหน้า ก็คือจะบวช ในร่างของความเป็นชายค่ะ
พ่อเดินทางแสนไกล เหนื่อยกายท้อใจไม่จน ฝ่าเส้นทางทุกทน สิ่งมืดมนพ้องภัยไกลห่าง พ่อพระผู้ยิ่งใหญ่ ให้อภัยผู้ไร้หนทาง จุดแสงธรรมสว่าง ส่องทางให้ลูกก้าวไป
ค่ะ กราบนมัสการพ่อครูค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพ่อครูค่ะ ที่ ที่สร้างแผ่นดินพุทธนี้ไว้ให้ลูกๆนะคะ ให้ลูกๆทุกๆคนนะคะ รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้มาเจอ ได้เจอศาสนาพุทธที่ถูกต้องที่ตัวเองก็ เฝ้าเฝ้ารอสิ่งนี้ค่ะ เหมือนผู้หญิงหลายคนก็ ก็คงจะ รอเจ้าชายในฝันเนาะแต่ของตัวเองนี่ไม่ใช่เลยค่ะ ในใจไม่รู้มันตามหาอะไรอยู่อะค่ะ ก็พอ ใช่ค่ะ มันตามหาใครคนนึงแต่มันไม่ใช่เจ้าชายในฝันเหมือนคนอื่นเนาะอ๋อเราตามหาศาสนาพุทธที่ถูกตรงนี่เองพอมาเจอแล้วก็ไม่รีรอเลยค่ะ แม้จะมาช้าแต่ก็แต่ก็ได้มานะคะ แล้วก็ มาอยู่ที่บ้านลาดนี่ก็จะครบปีในเดือนหน้านี่นะคะ รู้สึกดีทุกวันเลยค่ะว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีแม้แต่จะต้องมาทำงานเหนื่อยอย่างนี้ทุกวันแต่ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเหนื่อยนะคะ คิดแต่ว่าตัวเองเป็นคนโชคดีค่ะ ที่ได้มาเจอตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกจะขอบพระคุณพ่อครูอยู่ตลอดนะคะว่า โอ้โหนี่ถ้าไม่มีพระโพธิสัตว์มาตรงนี้นะคะ เราก็จะไม่ได้มาเจอ ศาสนาพุทธที่ถูกต้องนะคะ รู้สึกขอบคุณสำนึกในบุญคุณของพ่อครูตรงนี้นะคะสิ่งที่ตัวเองจะทำได้ก็ ปฏิบัติบูชาพ่อครูนะคะ ก็ระลึกอยู่เสมอค่ะ ในในณห่วงที่เรารู้สึกขอบพระคุณพ่อครูเนี่ยค่ะ รู้สึกที่จะอยากจะทำตัวให้เป็นเป็นคนดี เมื่อก่อนเราก็แค่เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้พอได้ฟังคำสอนของพ่อครูเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกว่า มันก็มันก็เพิ่มขึ้นมานะคะ ที่อยากจะทำตัวเองให้ให้มีชีวิตที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นเหมือนปณิธานของพ่อครูที่ที่ที่สอนลูกๆอยู่เสมอค่ะว่า จะต้องทำตัวเองให้เป็นคนที่มีประโยชน์ต่อคนอื่น ให้มีชีวิตที่มีคุณค่านะคะ ที่โอ้อุตส่าห์ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่เป็นสิ่งที่ยากนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกศรัทธาในคำสอนของพ่อครูตรงนี้ว่าเราต้อง ทำทุกวินาทีให้เป็นวินาทีแห่งบุญที่จะต้องทำตัวเองให้มีประโยชน์กับผู้อื่น รวมทั้งล้างกิเลสของตัวเองไปด้วยในตอนทุกๆทุกๆขณะที่เราเรามีชีวิตอยู่ในแต่ละวันเนี่ยค่ะ ก็คือได้ล้างกิเลสของตัวเองไปด้วยตรงนี้ค่ะ ตัวเองก็เลยตั้งตรงที่ว่า จะทำตัวเองให้ทุกกรรมกิริยาของตัวเองเนี่ยค่ะพยายามที่จะไม่ให้ไปเบียดเบียนชีวิตใดๆแม้กระทั่งสัตว์แม้กระทั่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามที่จะมีสติอยู่กับตัวเองนะคะ พยายามที่จะมีสติกับตัวเองว่าวาจาของเรากายใจของเราความคิดของเราเนี่ยค่ะ จะไปเบียดเบียนใครไหมพยายามที่จะตั้งสติตรงนี้ค่ะให้ให้อยู่กับตัวเองให้เท่าทันตัวเองมากที่สุดนะคะตรงนี้ต้องกราบขอบพระคุณพ่อครูมากๆค่ะที่มีชีวิตที่เป็นคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นณวันนี้จ้ะขอบคุณมากค่ะ
พ่อเปรียบเป็นร่มโพ เป็นโล่ทองครองธรรม พ่อคือผู้ชี้นำ สู่ธรรมชาติกว้างใหญ่ พ่อพระผู้สูงส่ง อยู่ยงยืนคู่ฟ้าไทย พ่อผู้พลีใจกาย มุ่งหมายให้ลูกเดินตาม
เพราะท่านนะ พระโพธิรักษ์เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดา ที่จะอุบัติ มาเป็น กายตามกาละนี้ นี่คือกายของพระโพธิสัตว์ซึ่งเราไม่สามารถจะมองเห็นได้ง่ายๆนอกจากคนที่มาอยู่ใกล้ชิด จึงจะมองเห็นกายกาละ ที่อุบัติขึ้นมาตามกาล นี่เป็นกายที่สวยงามที่บริบูรณ์ที่บริสุทธิ์ที่สุดของกายมนุษย์ ซึ่งอุบัติมาแต่ละกาละนี้น้อยมากหรือแทบจะไม่มี มีก็อย่างมากก็สักองค์สององค์สามองค์เท่านั้น แต่มันก็มีไม่ใช่ระดับเดียวกันมีต่างระดับกันแต่เพราะท่านระดับสูงสุด เพราะกายนี้ จากนั้นก็จะไม่มีกาย เป็นพุทธะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังมองไม่เห็น ก็ต้องขอโทษ ว่ามืดบอดจริงๆไม่รู้จะพูดยังไง แต่ใครที่มองเห็นแล้วเนี่ย ก็ต้อง รัก เคารพ กลัวศรัทธา อย่างแรงกล้า ที่จะหาที่สุดไม่ได้ นี่ที่ผมอยากจะพูด วันนี้แค่นี้เท่านี้เพื่อบูชาพ่อท่าน
มุ่งตามรอยพ่อเดิ น เดินด้วยใจมั่นคง
จิตไม่เคยพะวง มุ่งตรงเส้นทางสายงาม
ค่ะก็ขอกราบนมัสการพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ด้วยเสียงกล้าวค่ะ ค่ะในวาระปิตุบูชา ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีนี้นะคะ ซึ่งพ่อครูก็จะมี อายุเต็ม แปดสิบเจ็ด ปีใช่ไหมคะ แล้วก็ ย่างเข้าสู่ปีที่ แปดสิบแปด พ่อครูได้ทำงานมาร่วม ห้าสิบ ปีในการทำโพธิกิจนะคะ ซึ่งเป็นภาระที่ ยิ่งใหญ่นะคะที่ลูกๆทุกคนโดยเฉพาะดิฉันเอง ก็รู้สึกซาบซึ้งประทับใจ ในสิ่งที่พ่อครูได้เสียสละให้กับลูกๆและมวลมนุษยชาติค่ะ ธรรมะของพ่อครูนั้นเป็นธรรมะที่ เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะ เพราะว่า มีความถูกต้องถูกตรง อย่างที่ไม่มีสัตบุรุษท่านใดได้นำมาเผยแพร่ ดังนั้นพ่อครูจึงเป็นผู้ที่จะสืบสานและฟื้นฟู นะคะสืบสานพุทธชีวีให้ครบ ห้าพัน ปี ดิฉันในฐานะลูกคนหนึ่งนะคะ ได้รับ ธรรมะซึ่งเป็นโลกุตตรธรรม ทำให้ตัวเองนั้นได้ลดกิเลสอย่างเป็นลำดับลำดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหลุดพ้นจากโลกอบาย นะคะ และการภาคเพียรในการที่จะหลุดพ้นในโลกของกาม นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินหรือการกินสุขดื่มเสพต่างๆนะคะโดยเฉพาะของในเรื่องของอาหารซึ่ง อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเบญจกรรมคุณห้าหรือเบญจกรรมโทษห้า ขณะนี้กำลังดิฉันกำลังฝึกฝนในเรื่องของการ รับทานอาหารได้หนึ่งมื้ออย่างมั่นคงนะคะ ซึ่งถ้าสามารถทำได้ก็เข้าใจว่าจะมีส่วนในการลดละในเรื่องของกามได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนั้น สิ่งที่พ่อครู ได้เป็นตัวแบบตัวอย่างและดิฉันในโอกาสได้มีโอกาสได้มารับใช้ในงานที่กองส่งนะคะ โดยการบันทึก สุขภาพสุขภาวะของพ่อครูในเรื่องของแปดอ ในเรื่องของอาการสำคัญซึ่งเป็นโรค ที่เป็นปัญหาของพ่อครูก็คือเรื่องของการไอ รวมทั้งอื่นๆเนี่ยนะคะ ก็รู้สึก ซาบซึ้ง ในความเป็นตัวตนของพระนิตาโพธิสัตว์นะคะ ว่าทุกเวลานาทีที่ผ่านไปนั้นพ่อครู ได้ทำเพื่อ มวลมนุษยชาติจริงๆทุกวินาทีนั้นเป็นวินาทีแห่งการทำกุศลนะคะในการที่จะเผยแพร่ศาสนาสอนย้ำนะคะ สอนย้ำ อย่างที่ลูกๆทุกคนได้ตระหนักนะคะ สอนแล้วสอนอีกย้ำแล้วย้ำอีกให้ลูกๆได้หลุดพ้นจากกิเลส เพราะฉะนั้น ดิฉันและลูกๆก็น่าจะได้ตระหนักในสิ่งเหล่านี้ที่จะได้ภาคเพียร ลดละกิเลสในตัวในตนอย่างเป็นลำดับลำดับนะคะจากกามก็น่าจะเป็นเรื่องของโลกธรรม หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของอัตตานะคะเพื่อให้บรรลุถึงความหลุดพ้น ถึงซึ่งนิพพานในที่สุดหลังจากนั้นก็ได้จะได้มีการตั้งจิตเป็นพระโพธิสัตว์เพื่อที่จะได้เป็นมือไม้แขนแขนขาของ พ่อครูซึ่งเป็นพระนิยตโพธิสัตว์ในการเข็นกงล้อพุทธจักรค่ะก็ขอตั้งจิตนะคะ อย่างมุ่งมั่นแน่วแน่ในวาระนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
สู่แสงธรรมใสส่อง หน้ามองสาดแสงวับวาม
จะพร้อมใจเดินตาม ตามเส้นทางพ่อเดิน
ครูเป็นบุคคล เป็นบุคคลที่ นำพา นำพาจิตวิญญาณของของดิฉันนะคะ คือแต่ก่อนเราเราอยู่กับโลกโลกีเนี่ย เรามีแต่เรามีแต่ความโลภกับความเอาเปรียบสังคมนี่ค่ะ คือหาอะไรก็ได้ก็จะมากอบโกยเข้าตัวเองกับครอบครัวพี่น้องอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะแต่พอมาสอนพ่อพ่อครูนี่เป็นคนให้เสียสละ แล้วก็ให้รู้จักกิเลส จนจากสามารถศีลข้อหนึ่งเนี่ย จากสามารถเลิกฆ่าสัตว์ เลิกกินเนื้อสัตว์ได้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็ข้อสองอย่างเงี้ยเราก็ลดตามของเราค่ะค่ะ สิ่งของอะไรเงี้ย แต่พูดถึงทุกวันนี้ถ้าเทียบกับตัวเองนี่ก็ยังก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะคะ ก็ยังก็จะพยายามเอาออกทีละนิดทีละนิดนี้ค่ะ ลูกก็ยังปฏิบัติได้ไม่ดีเท่าไหร่ ก็จะพยายาม พัฒนากรรมสามของตัวเอง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม สิ่งไหนที่ ที่ที่รู้เท่าทันนะเขาก็จะพยายามพัฒนาตัวเอง ให้ให้ลดกิเลสตัวเองนี่ให้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมที่เป็นอยู่ค่ะ
ก้าวไปบนเส้นทาง ทางที่พ่อก้าวเดิน มันในใจเหลือเกิน เมื่อเดินก้าวตามพ่อไป จะใกล้ไกลไม่หวั่น จะฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย จะก้าวตามพ่อไป ให้ถึงที่หมายปลายทาง จะใกล้ไกลไม่หวั่น จะฝ่าฟันให้ถึงเส้นชัย จะก้าวตามพ่อไป ให้ถึงที่หมายปลายทาง